สวัสดีครับอยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัว W ไม่ใช่ W Double Bell นะครับ รหัส 303 John Wick ภาค 4 นะครับ Pit Viper Double Bell John Wick 4 นะครับ Pit Viper TTI นะครับผมหรือรหัส 303 นั่นเองนะครับวันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ พร้อมเล่นก็ 3,000 บาทนะครับ ตัวนี้มาสภาพใหม่มาก แต่ขาดเดียวคือนะครับ ขาด เรียกอะไรนะ ใบรายชื่อนะครับ กับเหรียญทองเนาะ นะครับก็เลย 2,700 เพราะว่าตัวนี้ก็ถือเป็นรุ่นหนึ่งคนหากันเยอะนะครับ เพราะว่าสภาพมันดีมาก ไม่ใช่สภาพดี เป็น Pit Viper ที่มือหนึ่งราคาไม่แรงแล้วกัน แล้วก็มือสองก็ของขึ้นหมดกันหลายร้านแล้วนะครับ ก็เลยหายาก และอย่างตัวนี้ก็สภาพแบบโคตรมือหนึ่งนะครับผมมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาก็มีตัวปืนแมกกาซีน อันนี้ ลูกสูบเดิมยังอยู่เลยนะครับเนี่ยลูกสูบแถมนะครับแส้ทำความสะอาดนะครับผมป้ายก็ยังอยู่ดูเอาพวกคุณเอ้ย นะครับมีใครให้ใหม่วันนี้ไหมนะมีใหม่วันนี้นะนี่คือมือสองนะครับ ออกก่อน นะฮะ <coughs> ดูแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนก็มีรอยแค่ตรงนี้นะครับ2จุดนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะ นะครับ แล้วก็ฉีดซิลิโคนลงไปตรงนี้ ยางปากแม็กวาล์วจ่ายวาล์วเติมนะครับ ปิดตูดทารานนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ จากโรงงานเลยนะครับนะเอาเช็ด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 สักหน่อยนะครับเอาสิ่งสกปรกออกนะครับ นี่สกปรกข้ามน้ำมันนะครับ อันนี้คือสภาพตัวปืนนะครับรางตัวนี้ไม่สามารถติดไฟฉายหรือเลเซอร์ขนาด 20 มิลได้ ถ้าท่านใดจะไปติดต้องตะไบออกนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Pit Viper เนี่ยของ Double Bell เขาทำรางใหญ่เกินนะครับ เกินเจ้าตัวสไลด์ออกมาเยอะมากนะครับ ท่านดูด้านหน้านะ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ ไฟมันไม่ลงมาด้านหน้านะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่มองด้านข้างก็ได้เนี่ย เห็นไหมว่าเขาทำรางออกมายืดออกจากตัวปืนนะครับ เห็นไหม นะมันยื่นออกมานะครับ เนี่ยมันยื่นออกมาท่านดูนะเนี่ยเห็นไหม ทำให้ติดไฟฉายเลเซอร์ไม่ได้นะครับ ถ้าจะติด จะใส่ต้องตะไบออกนิดนึงนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งก็คือให้มันเสมอเจ้าตัวเนี้ยนะครับอันนี้มันยื่นออกมาไม่สามารถใส่ได้นะครับ ผมเคยลองใส่แล้วแต่ไม่รู้คลิปไหนนะครับผม ตัวนี้เป็นสกรีนลายนะครับ Pit Viper สกรีนลายทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ยิงลายนะศูนย์หลังเป็น fiber optic นะครับศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับเจาะ port ด้านบนมาด้านข้างด้านข้างตามสไตล์ปืนในหนังเลยนะครับผมตัวนี้ก็Taran Tactical Innovation นะครับ grip เป็นแบบพลาสติกธรรมดานะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้ Taran ด้วยนะครับ เป็นบอกเขาเรียกบอแม็ก Taran นะครับผมนะ ฝั่งนี้นะครับก็เป็น Taran Tactical เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับมาดูระบบนะฮะ ลั่นไกนะครับ safe ใช้ได้นะครับกด safe หลังอ่อนใช้ได้นะครับกำลังอ่อนลั่นไกใช้ได้นะครับผม ปุ่มปลดแม็กนะครับระวังนิดนึงนะครับเพราะตัวนี้มันบิดนะครับมันเป็นแบบบิดออกบิดเข้าก็ระวังมันหลุดหายนะครับมันลื่นอยู่แต่ใช้น้ำยากันคายก็ไม่ได้นะอันตรายนะครับเพราะว่า ถ้าใช้น้ำยากันคายปุ๊บแล้วท่านต้องจำเป็นต้อง service หรือเปลี่ยน ไกเนี่ยมันจะออกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวล็อกไกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วตัวนี้ไกสามารถตั้งได้นะครับเห็นไหม ไกสามารถตั้งได้แล้วแต่อ่อนจะเอาอ่อนเอาแข็งเอาไงก็แล้วแต่พวกท่านเลยนะครับถอดดูด้านในนะครับ ขออภัยที่ผมต้องเพิ่มรอยขีดข่วนให้กับปืนทุกท่านนะครับเพราะว่า ปืนตัวนี้ใหม่มากนะครับนะท่อในก็เป็นยังเป็นสีเดิมอยู่ยังไม่มีรอยถลอกนะครับนะถ้าจะมีรอยถลอกก็ต่อเมื่อผมยิงเท่านั้นนะคือผมก็ขออภัยนะครับใครที่ซื้อร้านผมไปแล้วผมบอกใหม่มันจะมีรอยก็ต่อเมื่อผมเริ่มลั่นไกมันเท่านั้น นะครับแต่ปืนพวกนี้ใหม่จริงๆนะเนี่ย9มิลลิเมตรนะครับโอ้โหแบบสีเดิมยังไม่ลอกเลยนะครับท่านเห็นไหม สีเดิมไม่ลอกเลยนะครับสีสวยมากนะครับสีเดิมยังอยู่แต่ข้อเสียของปืนของพวก Bell เนี่ยคือสีท่อนอกจริงๆไม่ใช่ Bell V Army นะครับถ้าเป็นพวก Pit Viper เนี่ยส่วนใหญ่จะลอกง่าย EMG ก็ลอกง่ายนะครับไม่ใช่ไม่ง่ายไม่ใช่จะยากนะมันก็แล้วแต่รุ่นด้วยครับผมบอกอธิบายอย่างนี้ว่าเพราะบางรุ่นก็ทำออกมาดีสีดีก็จะลอกยากนิดนึงนะครับถ้าตัวไหนสีไม่ได้ดีมากเน้นเอาไว้มาเกรดงานบีบีกันเขาจะลอกง่ายนิดนึงนะครับ ชุดล่างนะครับโอ้โห ใสกิ๊กนะครับใสกิ๊กบอกเลยว่า ไม่ต้องฉีดซิลิโคนยังได้เลยมั้งเนี่ย นะครับใสมากเลยนะครับ ชุดบนนะครับเฉียดนิดเฉียดหน่อยแค่มันมีน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ผมจะลงจระบีขาวทับทีนะครับผม โอเคมานะครับลงจระบีขาวเข้าไปนะครับ ลงเรียบร้อยนะครับลงให้เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็ ชุดล่างนะครับ ล้วงเข้าไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ ทายังไม่ใช่นะครับโอ้โหทายังโคตรเก่าเลย ใครรู้จักนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ เราคือเพื่อนกันนะครับ เด็กรุ่นใหม่ๆบางคนอาจจะทันด้วยนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ ไอตัวช่องตรงนี้ก็ควรจะทานะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเข้าไปถู นะครับแล้วก็ทาด้านในแทนตรงนี้ไม่ต้องไปทานะเดี๋ยวเขาก็ไปเสียดสีกันเองนะครับนะ เรียบร้อยนะครับต่อไปก็ใส่สไลด์กลับเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะใส่ตัวคันแขวนกลับนะครับ ลื่นปื๊ดนะครับเท่านี้เองนะฮะเราก็เช็ดเข้าไปทำความสะอาดเข้าไปเช็ดเข้าไปทำความสะอาดเข้าไปเช็ดเข้าไป นะครับ อย่าลืมทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าไปเสร็จแล้วพวกคราบน้ำมันคราบจระบีขาวนี่ ก็มันก็เลอะอยู่ข้างนอกเนาะเราก็เอาผ้าเช็ดให้มันดูสะอาดหูสะอาดตาให้มันเรียบนะครับโอ้โหปืนเลยดูโอ้โหใหม่ ไม่เอี่ยมนะไม่เอี่ยมนะฮะไม่เก่านะครับไม่เก่าไม่เอี่ยมนะครับขออภัยที่ผมต้องเพิ่มรอยนะครับถ้าผมไม่เพิ่มรอยในการยิงท่านก็จะไม่รู้ว่าผมยิงได้ปกติไหมนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับต่อไปก็ชมการทดสอบปิ้วกันเลยนะครับผม
โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Double Bell นะครับรหัส 303 หรือ John Wick TTI Pit Viper นะครับผมเป็นตัวภาค4นะ Pit Viper นะครับอันนี้ผมอัดแก๊สผมจะบอกจะอัดลูกโหลดแก๊สแล้วนะฮะ ผมอัดลูกเอ้ยนั่นแหละ <laughs> ผมใส่ลูกครับกาดแก๊สไว้แล้วนะครับเนื่องจากสลับไมค์เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวอัดแก๊สเนี่ยเวลาแก๊สอัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยนะครับแบบนี้นะครับ ทำให้ดูเฉยๆแต่จริงๆมันเต็มแล้วแหละว่าอัดไว้แล้วนะครับต่อไปก็มาวัดความแรงนะครับผม เห็นป้ายไหมยังอยู่เลยผมอยากออกนะครับเพราะว่าถ้าออกแล้วเดี๋ยวมันไต่ยากนะครับผม มาดูกันว่า ความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับผม311 307นะครับเอาแบตหมดเฮ้ยลืมดูขออีกสักนัดนะก่อนดับ307นะครับความแรงก็อยู่ประมาณ300ต้นนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับแบตหมดไปแล้ว หมดในช่วงเวลาแบบนี้ตลอดเลยนะฮะโอเคมาต่อไปดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคครับเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะโดยประมาณ15เมตรนะครับผมนะมาดูกันว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับกับเจ้าตัว Double Bell 303นะครับ เฮ้ยเป็นไปได้ แม่นนะเนี่ย นะครับ โอเคมาเป้า10เซนเลย20เซนนะครับระยะ10เมตรนะครับ มาดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ ป้ายก็เกะกะดีเหลือเกินนะฮะ ถือว่าแม่นพอสมควร นะครับถลอกเลย โอเคไหมนะครับยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมอันดับไตป่อต่อไปนะครับเราแม็กออกก่อนนะครับผม แล้วดึงสไลด์ถอยหลังลงนะครับแบบนี้ ปั๊บ ปั๊บนะครับถ้าดึงไม่ลงนะครับในกรณีแบบเนี้ย <coughs> ขออภัยนะครับถ้าดึงไม่ลงนะครับให้ใช้วิธีการดึงกดปล่อยนะครับแต่เมื่อกี้ผมกระแทก2ครั้งเนื่องจากตัวขาคันแขวนมันอาจจะแน่นไปนิดนึงนะครับเพราะปืนแม่งใหม่จริงนะครับนะดึงสไลด์ปุ๊บครั้งแรกไม่ลงครั้งที่2ไม่ลงเราก็ดึงกดปล่อยเอานะครับถ้าดึงครั้งเดียวลงก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้นะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมันก็คือระบบของมันนั่นแหละนะผมเพราะว่าสปริงไอตัวค้ำเนี่ยมันจะอาจจะแข็งไปนิดนึงนะครับนะอันดับต่อไปนะครับลั่นไกทิ้งนะครับโชว์ทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับเพื่อเป็นการ save เจ้าตัวสปริงหลังอ่อนนะครับนะไม่ใช่ขอโทษภัยสปริงไกนะครับคือเจ้าตัว reset ไกสปริง reset ไกตัวนี้นะครับไม่ให้มันล้า นะ โอเคนะครับประมาณนี้นะฮะท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่ครับผม แล้วก็แนะนำว่าให้กดเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าจะได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องออก เข้าออกหน้าเพจบ่อยๆนะครับเข้าออกจาก Facebook ออกจาก YouTube แล้วเข้ามาเป็นหน้าไลน์นะครับให้กดลิงก์มาเลยไวนะครับโอเคครับขอบคุณครับ